วันนี้ผมนั่งดูข่าวไอ้เนี่ยมันมีคนคนหนึ่งเขาแบบกระดกเหล้าครับเพียงเพราะว่าคนบางคนเขาคะยั้นคะยอให้กินแล้วก็จ่ายเงินให้ 30,000 ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวก็กระดกเหล้าครับทีนี้อาจจะด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่อันนั้นอาจจะต้องรอการแบบชันสูตรอีกทีหนึ่งว่าเสียชีวิตเพราะว่าแอลกอฮอล์มันมากเกินไปหรือว่าแบบสำลักหรืออะไรนะครับแต่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้ก็คือเสียชีวิตเมื่อประมาณแบบกลางวันนี้เองมั้งเท่าที่ผมเห็นข่าวนะคือข่าวมันมาเมื่อกลางวันแหละแต่ว่าไอเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นแบบหลายคืนแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจข่าวก็ค่อนข้างช้านะครับทีนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันเลย ผมไม่รู้เหมือนกันคนอื่นแม่งคิดเห็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่าผมก็พูดในมุมผมก็แล้วกันนะจากแบบว่าผมที่เพิ่งจะดูข่าวมาเมื่อกี้ผมก็พูดได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ครีเอเตอร์แม่งแบบคิดคอนเทนต์ออกมาเป็นคอนเทนต์ที่ผมเข้าใจนะว่าบางทีมันไม่มีประโยชน์ต่อสังคมหรืออะไรก็ได้อะคุณอาจจะแค่แบบทำมันขึ้นมาเพื่อความบันเทิงก็ได้ไงใครเข้ามาดูแล้วก็แบบอาจจะได้ฮาไปใช่ไหมพวกแบบ content creator แบบคลิปสั้นๆแบบ TikTok หรือว่าใน YouTube Short หรือ Facebook อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกคลิปแนวตั้งแบบความยาวไม่เกินนาทีเนี่ยใช่ไหมแต่บางคอนเทนต์น่ะโอเคแหละมึงไม่ได้สร้างผลประโยชน์อะไรอ่ะแต่มึงก็อย่าสร้างผลเสียได้ไหมผมรู้สึกอย่างนี้นะตอนผมนั่งดูอ่ะผมแม่งรู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งเลยคือไอ้คอนเทนต์ที่แบบเฮ้ยกระดกเหล้าแบบทีเดียวหมดขวดเนี่ยมันสร้างผลเสียขนาดไหนในมุมผมนะเว้ยถ้าหากว่ามีเด็กที่แม่งแบบมันเป็นวัยแบบกำลังซ่ากำลังมีความรู้สึกว่าโอ้โหกูนี่ก็ทำได้วะไปดูคลิป TikTok มาเว้ยแล้วก็เฮ้ยเห็นคนทำคอนเทนต์กระดกเหล้าขึ้นไปแบบเอื้อกเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเกิดเด็กแม่งไปทำตามขึ้นมาแล้วแม่งตายหาใครรับผิดชอบอะครับกูว่าแม่งต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแบบบ่อยมากแน่ๆแต่ก็คือมันไม่ได้ออกข่าวไงแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการแสดงให้เห็นแล้วซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ดีนะคือผมว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าพอเรามันมีเหตุการณ์อันเนี้ยออกมาเป็นข่าวเนี่ยผมไม่ได้หมายความถึงว่ามันดีที่มันมีคนตายนะผมหมายความถึงว่ามันดีที่พอเรามันเป็นข่าวแล้วอ่ะคนที่อาจจะไม่เข้าใจว่าไอคอนเทนต์ประเภทเนี้ยแม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยต่อสังคมแถมยังสร้างผลเสียด้วยเนี่ยจะได้ตระหนักรู้มากขึ้นไม่ใช่ว่า อะไรแม่งแบบให้ทำคอนเทนต์ <laughs> กระดกเหล้ามีประโยชน์อะไรก่อนกระดกเหล้าอ่ะ คนเข้าไปดูอาจจะมีเด็กๆแม่งเข้าไปดูแล้วแม่งแบบเฮ้ยเห็นผู้ใหญ่กระดกเหล้าว่ะกูอยากซ่าบ้างกระดกบ้างเอื้อกเดียวตายขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบแทนมึงนะเว้ยอันเนี้ยแม่งแบบโคตรแย่เลยอันนี้คืออย่างที่ผมพูดเลยครับว่าเราพูดกันที่แบบการกระทำเนาะเราไม่ได้เจาะจงใครหรือพูดถึงชื่อใครหรืออะไรยังไงไม่รู้อะแต่ผมพูดแค่ว่าการกระทำอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ป่ะล่ะ คนบอกว่าไม่รู้มีใครเป็นแบบผมหรือเปล่าเวลาดื่มเหล้าแล้วเลือดกำเดาไหล แต่บางคนก็เป็นอย่างนี้จริงๆครับผมก็ไม่นั่งดูพวกแบบว่ายูทูบเบอร์ที่เขาเป็นหมอครับเขาก็ออกมาพูดว่าจริงๆอ่ะทุกคนน่ะเขาจะมีแบบปริมาณแอลกอฮอล์ที่ร่างกายสามารถรับได้นะอาจจะขึ้นแบบวัดจากน้ำหนักของตัวของคนคนนั้นมันเหมือนกับแบบอาจจะสามารถรับปริมาณแอลกอฮอล์ได้ประมาณกี่มิลลิลิตรหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมถ้าหากว่ากินเข้าไปเกินระดับหนึ่งเนี่ยก็คือร่างกายก็อาจจะแบบเกินการรับไหวก็จะเสียชีวิตได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเรามันเป็นคลิปวิดีโอกับไอ้ข่าวล่าสุดเนี่ยดูเหมือนกับว่าด้วยน้ำหนักตัวของคนที่เขาเสียชีวิตอะเนาะกับปริมาณที่แบบกระดกเข้าไป แบรนด์นึงเนี้ยคิดว่าอาจจะไม่เพียงพอเว้ยแต่ทีเนี้ยผมว่านั่งคิดว่าจริงๆอ่ะเจ้าตัวอาจจะกินมาเยอะแล้วหรือเปล่าก่อนที่จะต้องมีคลิปวิดีโอนั้นอะไรอย่างงี้แบบว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบแค่แบรนด์เดียวอ่ะอาจจะมีแบบคนคะยั้นคะยอให้กินก่อนหน้านั้นก็ได้ไงทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าคลิปจริงเป็นยังไงเราก็จะไม่ไปละลาบละล้วงหรืออะไรแบบนั้นนะครับแต่อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆเพราะสุดท้ายเราไม่ได้มีข้อมูลในส่วนนั้นไงใช่ไหมอันไหนที่เราไม่มีข้อมูลเราก็จะไม่พูดเราละไว้แล้วเราก็จะไม่ตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะครับโอ้โหกำลังเข้าเอ็กเลยเหรอครับแต่เห็นคนพูดถึงเยอะอยู่นะครับประเด็นคือผมไปตามเฟซคนคนหนึ่งมาแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะคือพี่แกค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นคนมีตังค์อ่ะแล้วก็ใจดีมากๆแล้วก็เหมือนกับเป็นอินฟูด้วยก็อาจจะเหมือนกับเรียกว่ายังไงเดียทำเพื่อสังคมอะไรงี้มั้งพี่แกก็เหมือนกับไปโพสต์หน้าเฟซประมาณว่าไอคนที่แม่งแบบแปะภาพไว้อาลัยของคนที่เสียชีวิตเนี่ยและแม่งเสือกแปะเว็บพนันเนี่ยอันนี้มึงคิดยังไงของมึงวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูจะส่ง <laughs> แจ้งความส่งตำรวจไป <laughs> แล้วบอกเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะ คืออันดับแรกเลยนะแม่งแค่แบบว่าไอ้เรื่องที่ว่าโอ้มีคนออกมาทำ Content แบบอย่างนี้แล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตไปอันนี้ก็ว่าแย่แล้วนะยังมีคนแม่งแบบหากินกับการตายของคนด้วยการแบบเอาสปอนเซอร์จากเว็บพนันอีกอะผมแบบ ไม่ก็ บนโลกใบนี้มันก็มีคนที่เขาแบบเกิดมาแล้วก็ถูกได้รับการเลี้ยงดูมาแตกต่างกันแต่ผมก็พูดได้เลยนะการเลี้ยงดูไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกครับแล้วก็สันดานผมไม่ได้พูดถึงใครนะอันนี้ผมพูดถึงการกระทำนะครับว่าบางคนมันมีแบบสันดานที่อยู่ในใจสันดานไม่ได้แปลว่ามันคือคำด่านะมันคือคำจำเพาะของคำว่าสันดานก็คือแบบไม่สนนะไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันจะดูดีมันจะดูแย่หรืออะไรยังไงขอแค่กูได้ผลประโยชน์จากสิ่งนั้นแบบเป็นอินฟูไงกูได้แบบได้เงินไงใช่ป่ะแค่นั้นก็เพียงพอแล้วในสายตาของคนพวกนี้นะอันนั้นก็เข้าใจเข้าใจก็แย่แล้ว <laughs> เข้าใจยังไงก่อน แม่งใช่ใช่ใช่ไอพวกโพสแล้วแม่งแบบใส่โฆษณาเว็บพนันนี่แม่งแบบหากินกับคนตายอ่ะคิดดูดิโอ้ยหนักเลยแต่เข้าใจนะถ้าหากว่าบางคนเขาแค่โพสต์ข่าวเฉยๆไงแต่ไอสิ่งที่เราแบบวิจารณ์กันว่ามันไม่ดีมันคือแบบโพสต์ไว้อาลัยคนตายอ่ะแต่มึงใส่โฆษณาเว็บพนันอ่ะคิดดูใช่ไหมขนาดมีคนตายแล้วยังจะล่อลวงคนเข้าไปเล่นแบบพนันอีกนะ